ค่ะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้นะคะเพชรอยู่ที่จังหวัดน,นครพน,นมแต่ว่าหน้าแปลกใจมากคือพอมาต่างจังหวัดที่ไรโจนินนาทของเพชรหายตัวไปทุกทีไม่รู้ไปไหนเดี๋ยวรอบนี้นะต้องขอจับสักดอกเลยก่อนเดี๋ยวกันเดี๋ยวกันอยู่ไหนไม่รู้เนี่ยอ่ะไหนไหนไหนขอโทรศัพท์นะคะทีมงานระวังตกค่ะนะคะว่าหาโจก้กโอ,อ้เออตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละ รอจอรอจออ่าอยูดดโโ่ไหนเนี่ยอยู่ที่ชอบที่ชอบโอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราจลับกันแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปสนามบินกันเลยแล้วเรากลับกรุงเทพกันเลยฮะจริงไม่ทายไม่ทายได้ไงมาแล้วอ้าวเฮ้ยพี่กลับกรุงเทพเลยไม่ทายได้ไงอ่ะเดี๋ยวไม่ได้ตังค์เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตามไปเดี๋ยวตามไปปวดไปหมดแล้วเนี่ยเมื่อคืนสงสัยปิดท่า เล่นบอลเล่นบอลโอ้ยเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาอ่ะอโอ้หลอกเขานี่นาแพทยจทไมตายแพทยบอกแล้วเพราะว่าเดี๋ยวนางต้องมาไปไหนมาเธอไปนวดมาใช่ไหมไปนวดไม่กล้าเช่ยร์จะบอกว่าดีมากสบายอยู่คนเดียวนะแต่รู้สึกว่าจะไม่จะไม่ค่อยชอบนวดที่นี่ทำไมเพราะที่นี่เขานวดแบบกดจุดแต่เราอ่ะอยากจะนวดเฉพาะจุด จุดไหนมาจุดไหนจุดใจไม่จุดอะไรจบอะไรธรรมดาตันหลอดเลยคุณผู้ชมอย่างเงี้ยเราไปสัมภาษณ์หักรัชเชิญกันอ่ะโอเคซึ่งเขาเป็นเขาเป็นหมอนวดอยู่ที่นี่แต่ไม่ใช่คนุ่คนที่นวดโจอ๋อเหรอไม่ใช่เหรอไม่ใช่ป่ะไปหากันดีกว่าป่ไปไปข้างในกันดีกว่าสวัสดีค่ะคุณครูสวัสดีครับ หรือว่าอาจารย์บัวเป็นไงล่ะอาจารย์ด้านไหนครับก็นี่ไงพี่เจฟเนี่ยเขาถักนิตติ้งด้วยแล้วก็สอนด้วยแล้วพี่เจฟด้วยนะก็เป็นครูสอนนวดด้วยโอ้เออสวมหลายหัวโขนเลยใช่เนาะนี้เดี๋ยวเราให้ขกรับเชิญของเราแนะนาตัวผู้ชมดีกว่าใช่เพราะผมเชื่อว่าผู้ชมเนี่ยคงอยากจะรู้จักพี่เจียบมากกว่าพี่เพชรขอบคุณมากค่ะพี่จ่าตรงมาเจบแนะนําตัวหน่อยค่ะพี่ชื่อค่ะก็ ชื่อชื่อจริงชื่อดอกบัวชัยเกษมค่ะทางนี้เขาจะเรียกว่าอาจารย์บัวค่ะเพราะาอาจารย์บัวค่ะสอนถักนิตติ้งด้วยสอนถักนิตติ้งค่ะแล้วก็สอนนวดด้วยค่ะสอนโอ้เก่งเนาะพี่ไปเรียนมาจากไหนอะเอาเอาเอานวดก่อนไปนเรียนที่มูนิธิค,คอนฟิวเพื่อคนตาบอดค่ะอ๋อที่<อ>เราเคยไปถ่ายเราเคยไป,ไปใช่ ไม่ง่ายนะไม่แล้วพี่เจ๊ถักนิตติ้งอะคะถักนิตติ้งนี้ไปเรียนอยู่ที่ศูนย์ฝึกอาชีพหญิงตาบอดสามพานค่ะรอ้โหจักที่คนละที่กันเลยนะใช่ค่ะแล้วพี่เจ๊เป็นคนอะไรพี่มาจากหวัดไรเป็นคนคนทุกที่อย่างเงี้ยดูหน้าทางแล้วอ่บ้านเกิดเมืองนอนก็อยู่เชียนรายค่ะอ๋อมากมายหลายที่มากใช่ลมพัดลมเพมายังไงมาที่นครพนมได้หนุ่มนครพนมไปหลอกมาค่ะมา มันมีเหตุผลเดียวแปลว่าผู้ชายเนี่ยเป็น,ปนคนนครพนมใช่ค่ะ,คะแล้วก็คือมามาเปิดร้านนวดกันที่นี่ที่แรกเปิดอ,อยู่ที่มหาสารคามก่อนค่ะและ้วนี้ก็ย้ายจากทั้งโลนมามาเปิดอยู่นครพนมค่ะซึ่งดีกว่าทางพอดีทางจังหวัดเขาจะมีโครงการให้สอนนวดอยู่ที่นี่ค่ะก็เลยต้องย้ายมาอยู่ที่นี่เพราะว่าวอยู่ที่นี่ พอเปิดนวดที่นี่ก็ต้องมีลูกศิษย์หลายๆายคนเลยครับค่ะเริ่มแรกก็เอามาสอนก่อนค่ะปีปีสี่สองเนี่ยค่ะนั่นที่สี่กว่าปีนะโอ้โหี่แล้วแล้เขามาสมบักอะไรยังไงแล้วเขารู้ได้ไงว่าพี่เจปรับสอนเม่ก่อนเขามี่โครงการของเวอร์แบงก์โน๊ะค่ะเขาเขามาจ้างให้สอนนะคะแล้วทําไมพี่เจบถึงสนใจนวดล่ะพี่เขาบอกว่านวดนี่จะรายได้ดีกว่าค่ะเพราะว่าไปทํางานอย่างอื่นมันก็ไม่ค่อยเหมาะสม ขายลอตเตอรี่ก็นคนเขารักมั่งเขาไม่จ่ายเงนินม่งอย่างนี้ค่ะก็เลยเบื่อหน่ายการขายลอตเตอรี่ก็เลยหันมาทางด้านนวดนี่ค่ะแลวทางด้านนวดนี่มีคนแอบนวดฟรีไหมพี่ก็มีค่ะเคยมีอยู่แต่น้อยค่ะน้อยค,ออยครั้งค่ะโอ้โหแบบว่ามานวดแล้วก็แบบเอาเรีบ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 ไ,ไปทุรลาไปทุรลเนี่ยค่ะพอนวดเสร็จแล้วก,ก็ขึ้นรถไปเลยค่ะไม่จ่ายเงินนะคะอะไรเนี่ยเรา ทามค่ะแต่คนประเทศเราเคยมีค่ะลืมลืมจ่ายแต่กลับมาจ่ายวันหลังเยี่ยมมากเอออย่างนี้ก็โอเคนะค่ะมีลูกศิษย์ลูกหากี่รุ่นแล้วครับหลายรุ่นแล้วค่ะนับไม่ถ้วนแล้วค่ะอซึ่งบางคนก็ไปเปิดเองบ้างไป,ปไปอะไรอย่างนี้ค่ะใช่ค่ะบางคนก็ไปทํางานอยู่ทางภูเก็ตมากทางต่างจังหวัดมากค่ะไปทางทางภาคใต้เยอะแยะถืวอ<ล>ว่าการนวดเนี่ยดีไหมครับการนวดนี่ดีมากค่ะ หนึ่งทำให้ชะลอความแก่ด้วยนะคะเอออย่างนี้แหละสำคัญค่ะบางคนก็เลือดล้มไม่วิ่งไม่เดินอย่างเงี้ยค่ะพอได้นวดแล้วก็เลือดจะฉีด่เงี้ยค่ะก็จะทําให้สบายไหโจตอนนวกอ่ะโอ้โหอยากจะบอกว่าลูกศ์พี่เจบเนี่ยสุดยอดเลยกดจุดจนเนี่ยช้ำไปหมดแล้วเดี๋ยวจะหายามาทาเอามันดีไหมพี่เจบดูดีดูดิอ้าวช้ำนอกยังดีกว่าช้ำใจนะใจตังค่ะหรือเปล่ายังโอ้อย่างเงี้ยขอขอ เก็บที่นี่ได้เอ่ยนะพี่นะไม่ไม่เกี่ยวเลยไม่เกี่ยวเลยอย่ามาหักจากเงินเงินค่าพิธีกรนะมันต้องหัก่คะอุ้ยเดี๋ยวผมจ่ายตรงแล้วกันนะพี่เนาะพี่เจมครับค่ะคิดว่าการสอนเนี่ยยากกว่าหรือง่ายกว่าการที่เรามานวดเองสอนยากกว่าค่ะสอนยากกว่าสอนยากกว่าแต่ถ้าคนไหนมีมีใจรักก็ง่ายนะคะ โจอยากจะเรียนไหมล่ะจะได้นวดให้พี่บ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยเมื่อยตอนนี้เมื่อยเมื่อยเมื่อยไม่ว่างกำลังจะถักโคเช่โอ้ยตายละงั้นเดี๋ยวเราไปโจอะไปเรียนนวดอย่างผมพอพอไหวไหมครับพอไหวค่ะถ้าถ้าแบบนี่จับล่างก่อนจับด้วยกัเลยกันก่อนโอ้โหทำไมตัวเนื้อหนังเยอะนี่ไม่ได้จับแล้วนี่รูปลวเช็ดปากมาไกลละ อกว่าเออเนี่ยยางแบบเขาจับดูปุ๊บแล้วก็รู้นะว่าใครอุ่นตัวใหญ่จ่ะนะตัวใหญ่เพราะว่าแกนวดมาหลายปีไงบางทีไม่ได้ใหญ่ทุกส่วนนะพี่เจี๊ยบพูดถึง่เแขนใหญ่ภายนอกบางทีไม่ได้ใหญ่แต่จะทุกส่วนสั้นไงสั้นนิ้วใช่ไหมแต่ช่วงล่างเนี่ยสั้นหมดเลยพี่เออต้องอยู่อย่างนี้นะคะก็จะเปอยู่สมจุดค่ะนี่จุดที่หนึ่งนี่จุดที่หนึ่งจุดสองแล้วคือแต่ละจุดเราต้องนับสิบนะคะสิบสิบแล้วก็ยกนับสิบแล้วก็ยก นี่เขาเรียกเปิดลมนะคะเปิดลมค่ะเราเราจะไล่กดตามร่องนิ้วเน่ยค่ะเขาเรียกเปิดลมเอาฝั่งนี้ะนะเบ่งให้เป็นสามจุดแบ<อ>่งให้เป็นสามจดกซีฟค่ะยังมีกดเข้ากดแล้ก็ลื่นเข้าไปอ่าเอามือนี้จับก่อนค่ะห่าเอามือนี้มาช่วยพี่จินค่ะค่ะอ,อันนี้นเปิดเปิดกระบังลมค่ะ อาจารย์อาจารย์นะอาจารย์กดอยู่ผมว่าดีนวดแบบกดจุดอะพี่เขาจับแล้วเขากี้เลาแล้วเป็นไงบ้างเรียนนวดมาผมว่าไม่ได้ง่ายอะไม่ได้ง่ายออนี่คือพี่เพชรลองคิดดูนะเราอะมีตาใช่ป่ะเรานวดแบบมองด้วยนะแต่นี่ถ้าปิดตานวดนี่ผมว่ายิ่งงงไปใหญ่เลยจับผิดจับถูกแต่เขาพี่คิดว่าคือเขาแน่าจะจำได้เลยว่าจะต้องจับตรงไหนบ้างผมว่าต้องใช้ความรู้สึก ปกติผมก็ปิดตาแล้วก็นวดหัวนวดเฮ้ยไม่ใช่ดิไม่ใช่ปิดตาหล่ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วนวดแต่นวดผอมนวดหัวนวดอะไรนี่ลงเลยผมลองปิดตาแล้วมันจำไม่ค่อยได้ไม่น่าไม่น่าเป็นคนแบบนี้นี่เขากดโดนจุดมากเลยสบายไหมสบายสบายอย่างนี้คือเหมือนกับคลายเส้นนีเส้นไหนเรายึดเราตึงอะไรอย่างี้ครับ มันก็จะสัมผัสออกอะค่ะเหรอค่ะสัมผัสได้อะค่ะไอ้อย่างของแพชรพี่แจ๊บของเพชรอ๋ออันนี้ไม่ไม่น่ามีปัญหาเท่าไหร่ค่ะนี่ไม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 ตึงเท่าไหร่ยืดไหมปวดเมื่อยธรรมดาใช่ใช่ใช่ตรงเนี้ยพี่ขึ้นมาตรงใต้ยรักแร้ใช่เส้นตึงกับเส้นยืดต่างกันนะพี่พี่รู้ว่าว่าทำไมคนถึงเส้นยืดเพราะไม่ได้จ่ายดอกหลายหลายเดือนเนี้ยเขาก็เลยยืดแล้วเส้นตึงออ่าปวดออก่อนทีราดกินคิดได้ทีละดอกออโโเเคค โจจะบอกว่าพี่เจี๊ยมเนี่ยนะอาจารย์บวงเราเนี่ยไม่ได้มีความสามารถแค่นวดแล้วก็สอนคนนวดสร้างอาชีพให้คนอื่นนะมีอย่างอื่นด้วยอะไรอ่ะอุ้ยบอกไม่ได้หรอกเดี๋ยวช่วงหน้าต้องไปชมกันได้เลยคุณผู้ชมต่อจากเรื่องนวดเล็กที่แล้วยังดีมากดีมากหรอทุงไหนโจพี่ช่วยนะโอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่อ่ะรู้แล้วทำาดกว่า จะบอกว่าพี่เจีย๊ยบเนี่ยนะเขาไปแข่งขันมาแข่งขันเลยนะคะพี่มีปวดตาอะไรอย่างานีน้นนเป็นมากี่วันแล้วคะหลายวันแล้วจ้าหมอการวินิจฉัยที่รวดเร็วเป็นสิ่งสําคัญด้วยโครงข่ายอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงเพื่อสาธารณะสุขทางไกลการติดต่อแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างโรงพยาบาลเครือข่ายสามารถทําได้ทันทีมาทุกทางแล้วล่ะ U.S.O. ภารกิจการจัดให้มีบริการโทรคมนาคมพื้นฐานโดยทั่วถึงและบริการเพื่อสังคมครอบคลุมทั่วถึงทัดเทียมทั่วไทยโดยกสทชอนี่เป็นความสุขของคนไทยจำนวนหนึ่งที่ได้เข้าถึงสุขภาพที่ดีเข้าถึงการศึกษาที่เท่าเทียมเข้าถึงอาชีพที่ยั่งยืน USO ยังคงขยายโครงข่ายปลอดแบงด์เข้าถึงพื้นที่ห่างไกลอีกกว่า80%ทั่วประเทศ USO ภารกิจการจัดให้มีบริการโทรคมนาคมพื้นฐานโดยทั่วถึงและบริการเพื่อสังคมโดยกสทอชอ ออจากเรื่องนวดเบรกที่แล้วยังดีมากดีมากทุงไหนโจพี่ช่วยไหมโอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่แว่งนวดแล้วทำพลาดจะบอกว่าพี่เจี๊ยบเนี่ยนะเขาไปแข่งขันมาแข่งขันอะไรนะคะพี่ไปแข่งขันถักนิ้งค่ะนั่นไงแบบไหนคะพี่ประเภทไหนอะไรยังไงประเทแบบว่าเขาให้ไปแข่งถักผ้าพันคอค่ะแข่งกับในหมู่บ้านนี่ ไม่ใช่จแข่งแบบไหนแข่งแบบระดับประเทศเลยใช่ไหมแข่งระดับประเทศที่เมืองคองธานีค่ะระดับประเทศเลยนี่แ่ระดับประเทศคือยังไงคะพี่ลักษณะการแข่งเป็นไงคะแข่งเข้าปุ๊บปั๊บให้โจทย์มาที่นี้แล้วไม่ได้ตั้งตัวนะคะนแต่ก็ได้ที่สองนะคะเออม่ดูด้าตัวนะ๋ยวก่อนนะเออขอกลับไปอีกทีหนึ่งอ่าผักนิดนึงไม่เข้าใจทำไมเรามองไม่เห็นนะแล้วเราจะไป แต่แต่อตอนที่ท<ด>ี่พี่แอบถามอยู่พี่เจ๊บอกว่านับเอานับด้วยเหรอเขาให้โจทย์มาแล้วก็แข่งกันหรือว่าใครแข่งถักเสร็จก่อนชนะใครแข่งลายสวยกว่าชนะอะไรอย่างงี้ไม่ค่ะเขาเขาจะมีความสั้นความยาวนะคะเขาให้ถักได้ประมาณ ต้องยาวค่ะความกว้างนี่คือ15เซน15เซนนี่เกินมากความความยาวนี่เขาให้120เซนค่ะ120เซนค่ะที่นี้เราที่มันมีปัญหาก็เพราะว่าเขาไม่ให้อาสาเข้าใกล้เราเลยค่ะเขาจะไม่ให้คนที่ไปกับเราดูแลค่ะทางที่ก็ถักไปกระบวนไปถึงหรือยันเนาะถึงหรือยังเอาแล้วทีนี้เราจะทราบได้ไงครับพี่ว่าถึงแล้วตามที่กับตามที่ กฎเกณฑ์กาหนดพี่ใช้มัดแถวเอาค่ะอ๋อใช้มัดแถวเอาใช้นับแถวเอาแต่ของเขาเขาใช้วัดเอาวัดเอามันก็แป๊บเดียวนะพี่นะเขาเราก็กระวนกระวายค่ะแต่มัวแต่มันับใช่ไหมมันก็ช้ากินกินเวลาตรงนี้อ่ะค่ะโอ้โหแต่พี่ก็ได้ที่สองนะพี่นะค่ะก็ได้ที่สองได้รางวัลปลอบใจมาอย่างเงี้ยค่ะเก่งมากเลยเวถามพี่นิดนึง แล้วอย่างเงี้ยพี่ขายที่ไหนคะพี่พวกที่พี่ถักหัว,วก็ขายให้ลูกค้าที่มาใช้บริการน,น,นวดนี่แหละค่ะต้องถาม<อ>พี่เจีย๊ยบว่าระหว่างสอนถักนิตติ้งกับสอนนวดสอนแบบไหนยากกว่ากันโอ้ถ้าถามแบบนี้ก็สอนนวดจะยากกว่าจะยากกว่าจริงเหรอหพี่ค่ะจริงค่ะนิตติ้งสอนแป๊บเดียวก็เป็นค่ะเคยสอนคนมาผมว่าอะไรก็ง่ายถ้าสมมติเราใส่ใจนะใช่ค่ะใช่แล้วแต่นะว่า หรือว่าความชอบเนี่ยนะโจพ,พี่วัานะส่วนหนึ่งแล้วอย่างนี้เนี่ยอันอย่างที่พี่ถักอันนี้นอกจากสอนด้วยแล้วก็ขายด้วยหรือเปล่าคะพี่ใช่ค่ะข,ขายไปด้วยค่ะเฉพาะหน้าหนาวเขาจะซื้อไปฝากเป็นของขวัญปีใหม่อะไรประมาณน,นี้แต่มันหนาดีนะโจโจหยิบสีสีสสสดาดีหนาดีนาดเนาะใช่เออมันหนาดีด้วยอันอย่างนี้พี่เจี๊ยบขายยังไงอะพี่ถ้าถ้าผืนใหญ่ก็สองร้อยค่ะฮะสองร้อยเออพี่ถักกี่วัน ถ้ามันงค่ะจริงจริงจังๆไม่ก็5วันได้คืนหนึ่งจอฉันบอกแล้วไปบอกชั่วโมงเป็น5วัน5วัน5วันสร้อยจอฉันอือารมณ์เสียแทนเฮ้สุดยอดเลยเนาะองอแต่ก็ถือว่าเก่งมากอ่ะยันไม่แพงยันสูงสุดห้าวันนะถ้าอย่างอย่างเร็วย่างที่เราไม่ทํางานอะไรเลยก็สี่วันนะคะแต่สองร้อยทำไมพี่เจี๊ยบขายแบบไม่แพงเลยนะพี่ราคาพี่จะพยาวมาณเราอยู่ใกล้ๆลาวไงใช่ไหม โอ้โหไม่เคยความ่ะเธนม,มิตภาพพี่เจฟแล้วพี่เจฟอยู่ที่นี่เลยหรือเปล่าคะพี่อยู่นี่เลยค่ะข้างบนอย่างเงี้ยเหรอคะพี่ค่ะรักทำอยู่ข้างบนนี่ค่ะสะดวกค่ะเช้าตื่นมาปุ๊บก,ก็ทำทำงานได้เลยเนาะค่ะ,คะแล้วระหว่างที่แบบเนี่ยถักอันนี้เขาเรียกนิตติ้งเนาะ,ะกับการ <knitting S 1> นวดเนี่ยรายได้อันไหนมากกว่ากันครับพี่ ถ้าพูดถึงรายได้นี่ก็นวดรายได้ดีกว่าค่ะใช่นิตติ้งนี่จะได้ขายเฉพาะช่วงอากาศหนาวเท่านั้นค่ะไอรู้สึกว่านิตติ้งใช้เวลาด้วยนะพี่เนาะใช่ไงแต่ว่านวดเนี่ยก็คือก็ใช้เป็นชั่วโมงแบบใช่แล้วก็สองชั่วโมงแล้วก็ได้เงินแล้วใช่เนาะแต่ว่านวดเนี่ยเราไม่ได้มีลูกค้ามาตอนเวลาค่ะพี่เจี๊ยบทำก็คือว่าถักตอนที่รอไม่มีลูกตอนไม่มีลูกค้ารอลูกค้าถือว่าเป็นการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์และได้เงินด้วยค่ะ พี่เจบแอบถามนิดนึงว่าถ้าเกิดสมมติว่าคนสนใจอยากจะมานวดหรือว่าอยากจะมาซื้อผ้าพันคออย่างนี้ติดต่อยังไงคะพี่ค่าถ้าใครผ่านค่อยผ่านมาทางนคกรถน,นมนะคะอย่าลืมแวะร้านนวดนะคะร้านนวดคนตบาบอดแถวตลาดปอเป็ดค่ะใกล้บขสนี่แหละนะคะค่ะสำหรับผมนะครับในวันนี้ถือว่าเป็นความมหัศจรรย์เล็กๆที่ได้พบกับพี่เจ๊บจริงๆครับทั้งๆที่พี่เขานั้นขาดความสามารถในการมองเห็นนะครับแต่ก็ยังสามารถ สร้างสารรค์ผลงานสวยๆออกมาได้รวมทั้งยังถ่ายทอดความรู้ให้กับลูกศิษย์เพื่อใช้เลี้ยงชีวิตตัวเองและครอบครัวได้อีกต่างหากเนี่ยแหละครับอาจารย์บัวสู้ๆครับพี่เจ๊คะถ <ฮะ S 2> ามนิดนึงว่าระหว่างสอนคนที่ไม่พิการเนาะกับสอนคนพิการเนี่ยอันไหนสอนยากกว่ากันคะพี่สอนคนพิการจะยากค่ะเพราะเราต้องจับมือเขาทำค่ะแต่ถ้าสอนคนปกตินี่จะให้เขามองเราทำค่ะ๋อ้แต่ก็ คนที่แบบว่าไม่พิการมาเรียนด้วยมาเรียนค่ะมีค่ะบางคนมาเรียนแล้วก็ไปทํางานอยู่ญี่ปุ่นเลยค่ะ<อ>ไปน่นปอนไม่เหนาอยูญี่ปุ่นเลยค่ะโอ้ม<อ>ีมากเลยมาเรียนมหมโตผมจริงๆริงผมอยากมานะพี่พี่ดูบรรยากาศข้างนอกนี่คือ,อนคามณุมเนี่ยบรรยากาศดีนี่นวดไปนะไม่ต้องติดแอร์ฝนตกอยู่ข้างนอกจะหลับเอาเนี่ยฝนตกทั้งวันทั้งคืนเลยใช่ บรรยากาศดีวันนี้ฝนตกทุกวันเลยใช่อยากจะบอกคุณผู้ชมนะครับว่าช่วงหน้า DIY View เนี่ยเหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยไม่จ้องเฉพาะคนพิการคนไม่พิการก็ดูได้เพราะว่าเอาดูแล้วได้เกิดความรู้นะเอาไปพัฒนานำมาใช้แล้วก็นำไปขายเป็นสินค้าของตัวเองช่วงหน้านะคะคุณผู้ชมพบกับ DIY View เลยค่ะเย้สาวๆสายโกะที่ชอบลืมนั่นชอบลืมนี่ไม่ว่าจะเป็นกุญแจรถ กุญแจบ้านไม่ต้องกังวลอีกต่อไปแล้วนะคะเพราะพวกกุญแจจากลูกปัด DIY View สามารถช่วยคุณได้ค่ะโอเคมีปวดตาอะไรอย่างเงี้ยเป็นมากี่วันแล้วคะหลายวันแล้วเจ้าหมอ การวินิจฉัยที่รวดเร็วเป็นสิ่งสำคัญด้วยโครงข่ายอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงเพื่อสาธารณสุขทางไกลการติดต่อแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างโรงพยาบาลเครือข่ายสามารถทำได้ทันทีมาถูกทางแล้วละ่ะ USO ภารกิจการจัดให้มีบริการโทรคมนาคมพื้นฐานโดยทั่วถึงและบริการเพื่อสังคมครอบคลุมทั่วถึงทัดเทียมทั่วไทยโดยกสทชอ นี่เป็นความสุขของคนไทยจำนวนหนึ่งที่ได้เข้าถึงสุขภาพที่ดีเข้าถึงการศึกษาที่เท่าเทียมเข้าถึงอาชีพที่ยั่งยืน USO ยังคงขยายโครงข่ายปลอดแบงเข้าถึงพื้นที่ห่างไกลอีกกว่า80%ทั่วประเทศ USO ภารกิจการจัดให้มีบริการโทรคมนาคมพื้นฐานโดยทั่วถึงและบริการเพื่อสังคมโดยกสอทอชอ สาวสสายโกะที่ชอบลืมนั่นชอบลืมนี่ไม่ว่าจะเป็นกุญแจรถกุญแจบ้านไม่ต้องกังวลอีกต่อไปแล้วนะคะเพราะพวกกุญแจจากลูกปัด DIY View สามารถช่วยคุณได้ค่ะ และการทําพวงกุญแจจากลูกปัดนะคะก็จะมีอุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมดังนี้นะคะอย่างแรกนั่นคือลูกปัดเลยค่ะเลือกตามที่เราชอบได้เลยนะคะสีที่ชอบขนาดที่ชอบอีกอย่างหนึ่งที่สําคัญมากๆเลยนั่นก็คือผ้าค่ะเราจะนํามาเย็บนะคะให้ติดกัน,นะคะ่ะเป็นขนาดประมาณ3นิ้วนะคะแบบนี้ต่อไปก็คือเป็นได้ค่ะเราจะตัดได้ขึ้นมานะคะตัดได้เป็นกำๆเนี่ยออกมาให้เป็นแบบนี้นะคะสีเดียวกันเลือกสีตามที่ชอบได้เลยค่ะสิ่งต่อมานะคะนั่นก็คือที่เกี่ยวนั่นเองค่ะ ต่อมาที่เราต้องเตรียมก็คือได้เข็มนะคะแล้วก็กันไกลไว้ตัดค่ะขั้นตอนแรกเลยนะคะให้เราทาเอาที่ห่วงอันนี้นะคะร้อยลงไปในผ้าที่เราเย็บติดกันแล้วนะคะแบบนี้ค่ะเราก็เอามาทําเป็นวงกลมแบบนี้ค่ะหลังจากนั้นเนี่ยเรากจา็จะเอาได้นะคะเย็บประกบวงกลมอันนี้ให้มันติดกันนะคะใช้ได้สีเดียวกับผ้าที่เราใช้นะคะมันจะได้ดูกลมลืนกันเย็บให้มันประกบกันนะคะ เอาให้มันติดแน่นนะคะเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวพวงกุญแจอันเดียวในโลกของเราเนี่ยมันจะหลุดหายเอาได้ค่ะค่ะหลังจากเราเย็บเสร็จแล้วนะคะก็ให้เราขมวดปมค่ะค่ะแบบนี้นะคะเราก็จะได้ออกมาเป็นวงกลมแล้วนะคะแต่ว่าต้องตกแต่งเพิ่มอีกค่ะอ่าตอนนี้เราก็เป็นวงกลมแบบนี้แล้วนะคะต่อไปก็คือเราจะนำได้ที่ตัดไว้เนี่ยมาทำแบบนี้คะ่ะทุกคน เรามีได้ทั้งหมด3ชุดใช่ไหมคะอันแรกเราจะมาทําแบบนี้แล้วก็เอาอันสีที่แตกต่างนะคะมาไว้ตรงกลางคะ่ะสีเหลืองอีกอันนึงนะํามาไว้ริมสุดนะคะตอนนี้มันจะเป็นประมาณนี้นะคะทุกคนหลังจากนั้นเนี่ยจะสังเกตว่าเออได้มันยังไม่ติดอยู่กับพวงกุญแจเลยวิธีการก็คือเราจะเอาลูกปัดเนี่ยร้อยลงไปในได้นะคะ แล้วเมื่อเราลอยลูกปัดให้ได้แบบนี้แล้วนะคะเราก็จะามาพันลงไปบนได้ค่ะให้ลูกปัดมาพันพอดีกับตัวได้นะคะหลังจากนั้นก็ขมวดปมค่ะขมวดปมให้แน่นๆนะคะมันจะได้ไม่หลุด อีกหนึ่งอันที่จะไว้ตรงกลางนะคะทํำคล้ายๆกันเลยค่ะพันได้เข้าไปแบบนี้นะคะจับให้อยู่ตรงกลางพอดีค่ะอันนี้เราจะไม่ใช้ลูกปัดเหมือนกับอีก2อ,อันนะคะเราจะใช้เป็นได้ค่ะพันไปนเรื่อยๆเลยค่ะให้มันแน่นนะคะค่ะหลังจากพันเสร็จแล้วนะคะเราก็จะขะมดปมค่ะอ่าเราก็ตัดปลายเชือกปลายได้ที่เหลืออยู่ทิ้งนะคะ,ะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะพวงกุญแจจากลูกปัด DIY ของเราค่ะ สวยน่ารักขนาดนี้จะลืมกันได้ยังไงใช่ไหมล่ะอ่าอ่อ่อ่ไม่ได้หมายถึงน้ำโมนะคะหมายถึงพวงกุญแจนี้ตั้งหากสวยน่ารักมีชิ้นเดียวในโลกอย่าลืมทาตามกันดูนะคะจริงๆแล้ว,นวเนี่ยช่วง DIY วิวเนี่ยเราก็อยากจะให้ทุกทุกคนเนี่ยนะคะที่ได้ดูเนี่ยนะคะก็สามารถที่จะเอาไปทําที่บ้านได้อยู่แล้วเกิดอินสปิเรชันสกิปหัวใจปลุกบลุกขึ้นมาขอ้ลุกขึ้นมาทำนะครับเหมือนกับพี่เจี๊ยบพี่เจี๊ยบก่อนจากกันไปเนี่ยพี่เจี๊ยบ ถึงคุณผู้ชมไหนได้ไหมก็อยากจะให้เพื่อนเพิ่อพี่ๆผู้พิการทุกท่านทุกคนนะคะจงขาอาชีพใส่ตัว่าถ้าอยากเรียนนวดก็มาที่นครพนมนะคะยินดีสอนค่ะแล้วก็ถ้าอยากจะถักนิตติ้งก็ก็ยินดีสอนเหมือนกันนะคะกำลังสอนซีอยู่ซีจบแล้วก็มีงานให้ทาค่ะเพราะฉะนั้นเราอยากงอเมืองงอ้าอยู่ที่บ้านเฉยๆนะคะอย่ารอแต่ให้พ่อแม่เลี้ยงเราแล้วเรา ถ้าวันใดวันหนึ่งไม่มีพ่อแม่แล้วเราจะอยู่กับใครแล้วก็ใครจะมาเลี้ยงตัวเรานะคะเพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนจงมีกําลังใจต่อสู้แล้วก็ให้ฝึกฝนค่ะชื่อใส่ตัวค่ะแนละ้วเราจะมีความสุขแล้วก็ไม่ต้องไปพึ่งพาอาศัยใครในวันข้างหน้าค่ะใช่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ<ห>คือคติเนใจของพี่เจค,คืออย่าเลือกงานที่ชอบจงชอบงานที่ทําและจะนําให้เราพบกับความสุขตลอดไปค่ะ โอ้โอ้สุดยอดเลยเนาะเฮ้ยเออพี่ชอบมากเลยเป็นความคิดที่ดีนะคะเพราะว่าสำหรับคนพิกาแล้วเนี่ยใช่บางทีเรามีความที่ความชอบที่หนึ่งความชอบที่สองบางครั้งเราเราไม่สามารถที่จะทําความชอบที่หนึ่งได้อะเราก็สามารถที่จะมาทําความชอบที่สองหรือความชอบที่สามได้แล้วชีวิตพึนงก็จะเดินไปได้เรื่อยๆนั่นแหละก็คือหาจุดเล็กๆที่เราชอบของงานนี้ที่เราทำแล้วเราก็จะทำได้ดีเนาะพี่เนาะใช่ค่ะ เอาละครับสำหรับวันนี้นะครับรายการวิวแชร์ของเรานะครับก็หมดเวลาลงแล้วนะครับพบกันได้ใหม่ทุกวันพฤหัสนะครับเวลาประมาณ9ก้าโมงครึ่งครับวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณแขกรับเชิญของเราด้วยขอบคุณค่ะพี่เจมส์ขอบคุณพี่เจมส์นะครับค่ะสำหรับท่านผู้ชมที่อยากจะชมพวกเราทางออนไลน์หรือว่าชมย้อนหลังนะคะก็สามารถเซิร์ชคันว่าวิวแชร์นะคะแล้วก็หาดูได้ในอินสตาแกรมใน Facebook ใน YouTube นะคะมีหมดเลยค่ะก็จะพบกับภาพเบื้องหน้าเบื้องหลังเรานะคะทั้งหมดเลย วันนี้นะคะเราสองคนแล้วก็พี่เจมส์นะคะลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีครับพี่เจมส์สวัสดีค่ะพี่เจมส์ต่อต่ออะไรเนี่ยพ่อก่อไม่ต่อแต่พี่เจมส์มือหนักมาก